นี่ถ้าเกิดเผลอกดลง Official Server ไปนี่ โอ้โห
ตายห่า
บันเทิง ของแม่งดอกแบบ โอ้โห ดี เอ็กซ์
<laughs>
ดี เอ็กซ์ ที่แม่งว่าอิ่มแม่งดิฟเลย
ตัวเดียวมันโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยกูเกิดในโบราณสถานเว้ย
มันก็กู
ที่นี่เป็นที่สิงสถิตของเทพเจ้า ไหนวะ ไหนวะโอ้เจอแล้วเจอบ้างแล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว
<laughs> วิ่งไปหาก่อน
เฮ้ยโอ้กูว่านี่แหละมันเนี่ยเล่นเป็นแบบ
โอ้
ไม่เป็นลงแล้วเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยของตกเล่นนี่แหละ ลองวิ่งไปหา
โหแล้วโอ้โหกูอยู่โคตรไกลเหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
ทำไมเห็นบ้างนะ
โอ้โหแม่งอยู่ตรงนู้นกูต้องวิ่งไปโอ๊ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเอ้ยกูไปแล้วกูวิ่งไป
เอาบ้างอยู่ไหนแล้ววะ
อย่าอย่ายิงกูนะอย่า เอ
บ้างวะอ๋อเจอบ้าง
อ เนอ เนอ เนอ
ดิสดิสเนิร์ดมันอยู่ข้างบนไหนอ๋อกูเห็นแล้ว
ไหนมึงอยู่ไหนวะ
อยู่นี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 ่หันมึงมึงเห็นยังยังยังกูอยู่หลังกำแพงเนี่ยกูไปไม่ได้ทางทางกูถ้ากูวิ่งออกไปกูโดนสไนยิงอ่ะมันไม่มีที่หลบเลยมันเป็นที่โล่ง
อ๋อ มันมีคนดักหน้ากูอยู่อ่ะมันใช้ แอล เอส อ่ะ
ใช่เพื่อนกูจะฝ่าสไนเพื่อไปช่วยมึง
มันอยู่ข้างหน้ากู
มึงจงจำ มึงจงจำการกระทำครั้งนี้ของกูไว้
มึงต้องช่วยกูเดี๋ยวนี้โอ๊ย
อุ้ยมันยิงกูละมันยิง
โอ๊ย
มันยิงกูแล้ว
ข้างหน้ากูมี แอล เอส นะเว้ย
โอ้ยโดนแล้วอู้โดน บี เอส เอส ยิง อุ้ย บี เอส เอส ยิง
กูไม่รู้ว่ากูไม่รู้ว่า มันอยู่ไหนแล้วอะ
ไหนมึงวะกูไม่เห็นบ้างมึงกูหาบ้างมึงไม่เจออ่ะ
มึงเดินไปไหนอะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแบบแบบ
ได้เปล่าได้เปล่าได้ไหม
ตายแล้ว
เย้
ตัวนี้
เฟียว เอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกูนะ อย่ายิงกู
นี่แน่กูเอากีตาร์ฟาดคนตายแล้ว
อย่ายิงกู กูมาแล้ว
มึงเห็นศพนี้ไหมกูเอากีตาร์ฟาดมึงตาย มันตัวเปล่า เฮ้ย เฮ้ย แม็กมีคนมา
ไหนไหน
ผมไม่ตาย อยู่หลังอยู่อยู่หน้ากูเลยเนี่ยอุ้ยฟาร์มาสฟาร์มาส
สุดยอด เดี๋ยววะ
อู้หูครึ่งตัวอื้อโดนหลังยิง หลังหลังมาหลังมา
ไม่
กูเก็บฟาร์มาไปเล่นมั่งดีกว่า
อื้อ ว้ายมันเห็นกูแล้ว
กูกำลังวิ่งไปเดี๋ยวกูขึ้นอีกทางเดี๋ยวกูขึ้นอีกทาง แป๊บนึงยื้อไว้ยื้อไว้กำลังขึ้นทาง
มันตายแล้ว <laughs> yes yes ไอ้ควายสไนด์สัตว์ เอ๊
เย้
เรายึดของที่นี่แล้ว โอ้
เฮ้ยมีเสียงคนเดินมึงปะอ๋อ
ไหนวะ <laughs> ทีนี้อะไรจะง่ายขึ้น โอ้โหปืนช่างหน้าเก่งขาม เฮ้ย เฮ้ยข้างล่างมีคนแอะแอะ
ไหนไหนไหน
ตาย
อ้าวกูยิงศพ
โอ้ยกูเจอละต้นไม้ใหญ่ๆใช่ไหม ขวามืออ่ะเออลองยิงจากมุมขวา
เออ
มันหลบมิดเลยอะ โอ๊ย <laughs> ตายเลย ไอ้เหี้ย
ฮะ
มัน วี เอส เอส เลย
เหรอ
เออ ตายห่า
ปล่อยแม่งแม่งรอก่อน
cover take cover take cover
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
take cover
ไหนวะ
กูอยู่ฝั่งนี้กำลังจะขึ้นแล้วกำลังจะขึ้นแล้ว
ไหนบ้างอะ อ๋อเจอละ
take cover take cover
กำลังไปกำลังไป
take cover
กำลังไปใจเย็น
เฮ้ยตรงนั้นมีคนซ้ายมือกูเก้านาฬิกาเก้านาฬิกา สิบนาฬิกาสิบนาฬิกา
ไหนวะ ไหนวะไม่เห็นมีเลยไกลอะดิ
มันหลบไปแล้วอะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยฝั่งกูก็มี
ลวง ไหนไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ขวามืออยู่ขวามือไอ้ตรงทางทางที่เลี้ยวออกไปอ่ะ
อ๋อเห็น
โหยิงยากเลยอ่ะ โอ้ยเฮีย ยู เอส เอส ไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวมึงเล่นของสูงไอ้สัตว์
ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวตายมึงแม่ง
เฮ้ย
แม่งอยู่ที่เดิม
ทำไมมีเสียงใครวะ เฮ้ย มีเสียงคนมา เฮ้ยโอ้โห มันมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว <laughs> มึงโค่นบัลลังก์ราชาไม่ได้หรอก
ยาวคอค้าง
มันจะโค่นบัลลังก์ราชา เฮ้ย
กูยึดแล้วกูยึดแล้ว
ราชามีเพียงแค่หนึ่งเดียวเว้ย
เฮ้ย
สองเดียว
สองเว้ย เดี๋ยวไปก่อนอุ้ยเสียงแล้ว
<laughs>
เฮ้ย โอ้โหแม่งโคตรแรงเลยฮะ แม่งเลือดไม่ลดเลยแม่งแม่งติดแต่ เนี่ยเลือดไม่ลดเลยเฮียแม่งติดติดไอ้นี่อย่างเดียวเฮ้ยลดละลดละลด
ยิงหัวไงถ้าแล้วยิงตัว
ลอง โอ้โห เอาอาที่มึงยิงตัวกูเมื่อกี้แม่งอู้เนี่ยเนี่ยอามึงยิงมา เพิ่งลดไปถึงแค่คออ่านี่ครึ่งตัวละเฮ้ยพอพอพอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
<laughs>
แค่มึงปืนที่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแอนิเมชัน reload มึงลองเอาไปใช้
ไม่เห็นน่ะ
มึงลองเอาไปใช้ มึงถอดกระสุนแล้วใส่ใหม่
เฮ้ยมึงมึงระวังมีคนขึ้นมา
เออถอดกระสุนแล้วใส่ใหม่ ไง
อ่ะมึงอยากรู้ใช่ไหมว่า damage มันเท่าไหร่
เฮ้ยเคยเคยแล้วเคยแล้วเคยแล้ว
เบา
มันติดเดียว
แม่งติด เออแม่งแค่ติดไอ้นี่เฉยๆ
กูเคยฆ่าได้ตั้งคนหนึ่งด้วยไอ้เหี้ย
แม่งสงสัยมันจะรู้ว่าบัลลังก์นี้เราคุมไม่มีใครมา
ไม่ใช่สไนด้วยนะ
เฮ้ยนี่นี่ใต้ตีน
ตาย
แม่งนึกว่าโดนยิงจากด้านหน้า
กูอยากใช้สไนมากเลยไปซื้อสไนไหม
เอา เอส วี ดี กูมาเล่นเฮ้ยแม็กแม็กมาทางนี้แม็กมาทางนี้แม็กมาทางนี้เสาซ้ายเสาซ้ายเสาซ้าย
โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วที่กระโดดอยู่ปะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออหนึ่งสอง
ตาย
เชี่ยทำไมปืนมึงแรงจังวะ
ยิงโดนหัวไง โอ้ยเหี้ยตกใจ เดินเดินอยู่หันไปใครวะ
ไหนแม็กแม็กแม็กยิงหัวเราทีดินัดเดียวนะ
โอ้ยไม่โดน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงหัวนัดเดียวเมื่อกี้โดนอะไรอย่าเพิ่ง
ประมาณอก
โห
หรือว่าเฉียดหัววะ
ลดไปเกือบครึ่งอ่ะ ไหนยิงหัวนัดหนึ่ง อ่ะนี่หัว
เออ
อ่ะทำไมลดเท่ากันวะ
อ๋อแสดงว่านั้นนะหัว
เฮ้ยทำไมเสียงสไนอยู่ใกล้ เฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ เสาซ้ายเสาซ้ายฝั่งนี้
เอ้ยขวามือก็มีขวามือก็มี
ซ้ายฝั่งนี้เฮ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้
ตายตายตาย
ข้างหลังไปทางนู้นทางนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น สไนแม่งยิงกันอยู่เว้ยเราต้องยุ่ง
เฮ้ยจะต้องเสือก ต้องเสือก
ไปไหนแล้ววะ
ไหนวะ
เอ้าตายไปแล้วนี่หว่าเป็นหลุมศพไปแล้ว
เฮ้ยใครมันยิงจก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 
บอสเหรอ
บอสอยู่ฝั่งนู้น
อืมพอเราจะไม่ตายเราก็ไม่ตายกันเลยนะ ดีจัง
บัลลังก์ไงบัลลังก์
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ตรงนี้แม่งมองเห็นข้างนอกด้วยนี่หว่า กูเจอหนึ่งคนข้างนอกอะกูขอสักหน่อย
เฮ้ยตรงประตูตรงประตูประตูประตูโอ้ยสามตัว
ตัวไหน อุ้ย อุ้ย มันจะมาบัลลังก์ มันจะมาบัลลังก์
เอาตัวไหน
เดี๋ยวเพิ่งมันใกล้เอ้ยมันไกลมันไกลมันใกล้มันไกลมึงยิงเดี๋ยวไม่ตายอย่าเพิ่ง
ตัวไหนดีตัวไหน
กูใช้ เอส วี ดี จะดีไหมเนี่ย
โอ้ยอย่าเลยเหี้ย
เอ้าช่วยต่อเรื่องไงมึงเอา ที สาม ที สามยิงแรง
ฮะ
ไปมาแล้วมาแล้วเสาเคาะเสาสองอ่ะ
เอาหนึ่งสอง
เดี๋ยวมันดัน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เชียร์
<laughs> ล่วงเลย
ล่วงเหรอล่วงไปหนึ่งเหรอ
กูล่วง